ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมา <coughs> อธิบายเกี่ยวกับที่พี่น้องถามมาว่า ตอนปั่นแห้งปั่นหมาดทำไมมันไปแต่ใบใบใบพัดซักนะครับพี่น้อง หมุนแต่ใบซัก อ่าถังในไม่หมุนนะครับ อ่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ พี่น้องผมจะพาพี่น้องมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ พี่น้อง นี่นะครับยี่ห้อ แอล จี นะครับพี่น้อง อ่านี่มาดูก่อนนะครับ อ่ามันมันจะหมุนมันจะหมุนแต่ใบซักนะครับพี่น้องอ่า ถังในจะไม่หมุนนะครับพี่น้องอ่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับ อันนี้เปิดดูได้นะครับ <coughs> อันนี้ทำการปั่นแห้งเห็นไหมครับ อ่าถ้าเป็นอาการแบบนี้มันจะโยนไปโยนมาโยนไปโยนมานะครับพี่น้องโยนผ้าทำให้ถังเขย่าลงกงเกงลงกงเกงได้นะครับพี่น้องนี่นะครับ อันนี้คืออาการ ปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่าถังในไม่หมุนนะครับ อ่านี่นี่มันเริ่มเริ่มเริ่มเป็นจังหวะจังหวะอยู่นะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวถ้าจังหวะที่มันไปได้รอบ มันก็จะอ่าหมุนไม่หยุด คือลักษณะของการปั่นแห้งนะครับพี่น้อง อาการนี้มันมีอยู่สองสองอย่างนะครับพี่น้องว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องอ้าวปั่นแห้งไปแต่ใบซัก ถังในไม่หมุนนะครับพี่น้องอ้าว ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็แก้ได้ครับพี่น้องอ่าสำหรับพี่น้องที่ทำมาหากินแล้วก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับพี่น้อง อันนี้มีคำถามมา เกี่ยวกับ อ่าซักแล้ว พอจะปั่นแห้งปั่นหมาดมันไปแต่ใบซักนะครับพี่น้องเอาโอเคนะครับพี่น้อง อ่าพากันมาดูเลยครับ เดี๋ยวขยับขากล้องลงสักหน่อย ถ้าเป็นอาการแบบนี้พี่น้องก็แก้ได้นะครับพี่น้องพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ <coughs> เพราะพี่น้องถามมาหลายหลายท่านนะครับ อ่า ผมก็จะอธิอธิบายให้เข้าใจนะครับและก็ทำได้ด้วยนะครับพี่น้องนี่นะครับ อันนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า แอล จี หรือ Samsung นะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ <laughs> อ่า ตัวนี้นะครับว่า <coughs> อันนี้เป็นตัวตั้งของเขานะครับพี่น้อง อันนี้ ก้านคาร์ดนะครับพี่น้อง ก้านคาร์ด เวลาเดนน้ำทิ้งดึงนะครับพี่น้องเดนน้ำทิ้งดึง อ่าเดนน้ำทิ้งดึงขึ้นมาปุ๊บนะครับถ้าตัวนี้กับตัวนี้มันห่างกันเกินไป มันทำให้อ่า ก้านคาร์ดตัวนี้นะครับมันไม่จากไม่จากจากหวีโมเล่ <coughs> นะครับ อ่าไม่จากโดยสนิท มันทำให้ เวทตอนปั่นแห้งมันจะไปแต่ใบซักครับพี่น้อง ถังในไม่หมุนครับ สาเหตุมาจากตัวนี้ ตัวนี้นี่มันจากตัวนี้เกินไปนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องตั้งตัวนี้นะครับหมุนตัวนี้ให้เข้ามาใกล้เข้ามา อย่าไปใกล้ทีเดียวจนจนยันเลยไม่ได้นะครับพี่น้องพี่น้องต้องขยับเข้ามาทีละหน่อยละหน่อยดูว่ามันอยู่ในจังหวะปั่นแห้ง ได้หรือยังนะครับพี่น้องนี่นะครับ <coughs> เราก็เอาตัวนี้นะครับ หมุนดูนะครับพี่น้องหมุน หมุนขยับเข้ามานะครับพี่น้อง ขยับเข้ามาครับ อ่าถ้าเราหมุนเราหมุนเข้าตัวนี้ก็จะขยับเข้ามาใกล้ตัวนี้ อ่าพอมันใกล้ตัวนี้ได้ขนาดมันก็จะปั่นแห้งได้เนื่องจากตัวนี้ ไอเดนน้ำทิ้งจะดึงก้านขาตัวนี้นะครับพี่น้องทำให้ไอ้ก้านตัวนี้ห่างจากเฟือง เฟืองโมเล่ข้างล่างเนี่ยเฟืองคอล่าข้างล่างเนี่ยครับมันทำให้สปริงรัดแกนซักได้แกนปั่นแห้งได้มันเลยทำให้ถังข้างในหมุนได้นั่นแหละครับพี่น้องอันนี้นะครับ อ่าถ้าถ้าเรา ไอ้ ไอ้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้องอ่าเราขยับตัวนี้ดูนะครับพี่น้องอ่าขยับเข้ามาทีละหน่อยนะครับขยับเข้ามาทีละหน่อยอ่า ดูว่ามันได้จังหวะของมันหรือเปล่านะครับพี่น้องถ้าถ้าเราถ้าเราตั้งไอ้ตัวนี้ยันตัวนี้เกินไปนะครับพี่น้อง อ่าอย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะครับพี่น้อง ถ้าเราเราหมุนตัวนี้เข้ามาชิดตัวนี้เกินไปอ่าเดนน้ำทิ้งจะทำงานหนักนะครับอ่าเพราะฉะนั้นทำให้มันได้ส่วนนะครับพี่น้องการที่มันจะได้ส่วน <coughs> คือเราต้องรู้ได้อย่างไรนะครับ เราต้องหมุนตัวนี้เข้ามาทีละหน่อยนะครับทีละหน่อย พอเข้ามาทีหน่อยแล้วลองปั่นแห้งดูว่ามันปั่นได้หรือยังแต่ถ้ามันไม่ไม่ได้ขนาดของมันมันจะมีการเสียงนะแหลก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 นะครับพี่น้องอ่าแสดงว่ามันยังไม่ได้แล้วก็ขยับเข้ามาอีกหน่อยครับเข้ามาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยนะครับอ่าพอมันปั่นแห้งได้แล้วก็เงียบแสดงว่ามันโอเคแล้วนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะตั้งเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องอ่าผมตั้งเข้ามาแล้วนี่ครับอ่าตั้งเข้ามาแล้วทีนี้ พอขยับเข้ามานะครับ อ่าผมขยับตัวนี้เข้ามาใกล้ตัวนี้ให้มันได้ขนาดของมันมันจะทำการปั่นแห้งเอาถังข้างในไปเลยนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องมาดูนะครับ เอาละครับพี่น้องอันนี้นี่ผมจะพามาดู ว่ามันปั่นแห้งได้หรือเปล่านะครับพี่น้อง เออไม่ใช่ ปั่นแห้งก่อน ดูดูระบบปั่นแห้ง นี่นะครับ ถ้าตัวนั้นตั้งได้ขนาดของมัน มันก็จะพาถังข้างในนี้หมุนได้เลยนะครับพี่น้องแต่ถ้าตัวนั้นห่างเกินไป <coughs> มันก็จะไปแต่ใบซักนี่แหละครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าว่ามันไปแล้วนะครับนี่นะครับเพราะตั้งตัวนั้นได้ขนาดเวลาเดนน้ำทิ้งดึงอ่าสปริงจะรัดแกนได้ขนาดของมันพอดีมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวนี้ไปนะครับพี่น้องแต่ถ้าอ่าทีนี้ ผมจะมาคลายออกให้ดูนะครับ <coughs> คลายตัวนั้นออกออกมาให้มันห่าง อ่าเวลาเดนเดนเดนน้ำทิ้งดึง มันก็จากกันไม่สนิทมันทำให้ไปแต่ใบซักนะครับพี่น้องอ้าว อันนี้โอเคแล้วครับเงียบนะครับมันไปได้สะดวกแล้วครับ เอาทีนี้ ผมจะ มาคลายตัวนั้นออกให้พี่น้องดูก่อนนะครับว่า <coughs> นี่นะครับ อ่าทีนี้ผมจะมาคลายตัวนี้ออกนะครับพี่น้อง <coughs> ให้พี่น้องดูนะครับว่าเผื่อพี่น้องจะได้ไปเจอและแก้ไขอ่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ <coughs> นี่นะครับ ถ้าตัวนี้ ได้ขนาดของมันนะครับมันจะปั่นแห้งได้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าตัวนี้คลายออกมานะครับ คลายออกมาคลายออกมาเยอะ อันนี้ดึงพอมันดึงมาปุ๊บนะครับไอ้ตัวนี้ มันมาห่างจากตัวนี้เกินไปไอ้ตัวนี้มันติดกับก้านตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่นะครับ อ่ามันก็ทำให้ไอ้ตัวก้านตัวนี้นะครับ มันไม่จาก กับเฟืองคอล่าตัวนั้นมันทำให้สปริงไม่รัดแกนปั่นแห้งนั่นแหละครับพี่น้อง เอาคลายออกก่อนนะครับ อ้าวนี่ครับ อ่าอันนี้สมมุติว่ามันห่างนะครับ มันห่างทำให้พี่น้องดูว่ามันห่างเกิน มันห่างไม่ได้ขนาดระดับของการปั่นแห้งของมันนะครับ มันจะ ไปแต่ใบซัก <laughs> ครับอันนี้นะครับอ้าวผมผมออกให้ดูแล้วนะครับ อ่าชัดเจนเพื่อความชัดเจนให้กับพี่น้องนะครับ อ่าเพื่อพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้เจอนะครับจะได้ไม่หลงทางนะครับพี่น้อง อาจะมากดปั่นแห้งดูก่อนนะครับ <coughs> ถ้าตัวนั้นห่างเกินขนาดของมันนะครับพี่น้อง มันจะไปแต่ใบซักเท่านั้นแหละครับ นี่นะครับ อ่า พอได้จังหวะปั่นแห้งมันจะไปแต่ใบซักครับ เพราะมันห่างเกินนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไปแก้ไขตัวนี้นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ถ้าตัวนั้นไอ้ก้านขาตัวนั้นมันห่างเกินไปมันจะไปแต่ใบซักนะครับ อ่าถังในไปไม่ได้ <coughs> เนื่องจาก <coughs> ไอ้ก้านขาตัวนั้นมันไม่สามารถที่จะทำให้หวีไอ้หวีหวีเฟืองคอล่าตัวนั้นน่ะ <coughs> มันคลายตัวออกมาทำให้สปริงรัดแกนปั่นแห้งตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้อง รัดแกนปั่นแห้งตัวนี้ไม่ได้มันก็เลยไปแต่ตัวนี้แหละครับใบซัก ชัดเจนนะครับพี่น้องอ้าวทีนี้ เอากลับเข้าไปใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> อ่าเพื่อเป็นการยืนยันให้พี่น้องได้มั่นใจนะครับว่าโอเค ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหนี่นะ อุตส่าห์งมมาตั้งนานแล้วมันเป็นแค่นี้นี่เองโธ่ไม่น่าเลย <laughs> เห็นไหมครับ อ้าวเห็นไหมครับทีนี้ผมจะเอาเข้าไปใหม่นะครับพี่น้อง ไอตัวแดงๆนี่นะครับไอตัวก้านตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปใหม่ หมุนให้ปลายตัวเนี้ยมันมาใกล้ตัวนี้ให้ได้ขนาดของมันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หมุนเข้าไปได้ขนาดของมันเลย นะครับการได้ขนาดให้พี่น้องอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่า พี่น้องจะต้องขยับไปทีละนิด ขยับไปทีละนิด ให้มันปั่นแห้งได้และไม่มีเสียง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่าทีนี้เราก็ล็อก นี่นะครับล็อกเรียบร้อย อ่าทีนี้มันมาได้ขนาดของมันนี้นะครับตัวนี้ดึงตัวนี้มาดันตัวนี้ทำให้ตัวนี้จาก นะครับอ่าก้านตัวนี้จาก อ่าสปริงก็รัดแกนปั่นแห้งไปได้ นะครับ อ่าเอาละครับทดสอบนะครับ หลังจากที่เราเอากลับเข้าไปใหม่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ยากนะครับ อ่าเดี๋ยวน้ำทิ้งดึงแล้วครับ เห็นครับมันดึงแล้ว ถ้าไอตัวที่ผมตั้งเมื่อกี้มันได้ขนาด <coughs> มันก็จะพาถังตัวนี้ หมุนไปตามรอบ ของระบบของเขาเลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้พี่น้องไปแก้ไขดูนะครับพี่น้องอันนี้ชัดเจนมากนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจ <coughs> ก็อย่าไปทำอย่างอื่นนะครับ <coughs> ให้ไปตรวจดูนี้ก่อนนะครับ ตามคลิปที่ผมได้แนะนำนี่ครับล้านเปอร์เซ็นต์ใช่แน่นอนครับ และยังมีอีกอาการหนึ่งเกี่ยวกับตัวนั้นแหละครับ <coughs> มีพี่น้องถามมาว่า <coughs> เปลี่ยนแกนซักใหม่แล้วมันยัง มันมีอาการขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เขาดูไปเลยนะครับพี่น้องอ่า อันนี้ชัดเจนมากนะครับ ปั่นแห้งไปแต่ใบซัก ถังไหนไม่หมุนนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากๆครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับพี่น้องสวัสดีครับ